กันนิกาพาหมานอีกแล้ว
เฮ้ย อุ้ย ยังบาดเลย อุ้ยมานี่ ลงไปเนี่ยกัน อุ้ยโอ้ ยายายอุ้ยอย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบค่อยค่อยค่อย
อ้อมเลยครับอ้อมเลยนี่
โอ้ยเบิ่งแน่พุ่น
กำลังจุ่มกำลังงามเลย
พุ่น เฮ้ย
โอ้นี่ครับพี่น้อง
งามเลยครับ
คอยบอกแล้วคอยยืนอยู่ดีๆเอิ้นคอยมาเอาเห็ด
มาแล้วครับมาแล้ว นี่
โอ้โอ้มาเอาเห็ดแล้ว
ครับ วันนี้ก็มากับกนิกากับบาวิดเด้อครับวันนี้
สวัสดีอายก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ย มาในกันครับมื้อนี้
มาทำกันครับวันนี้
โอ้เห็นบ่
โอ้ย โอ้ยไปครับโอ้ย
ยางยางยางตีนเบ้าเนี่ยเด้อ
เห็ดกำลังออกครับโอ้ยงามๆเลยครับ โอ้ยงามๆเลยครับบานนี้ พุ่นนะ
ดอกอวบดอกใหญ่เนาะ
โอ้ยโจมพุ่นครับ พี่ พุ่นนะ พุ่นนะครับโอ้ยทางพุ่นก็มีอีกครับ
ยังมีอยู่เด้อยังเหลือหลุนหัวกระสุนอยู่เนาะ
ยังบ่เบิด แมนครับยังอีกครับ โอ้ เฮ้ยหัวกระสุนครับ
ขาโบยากเรื่องเดียวเนาะ
เบิ่งเบิ่งลองเบิ่งหากไปหน่อยเป็นหลายเนาะ
นี่ นะที่บ่ยากเนาะ
ขาเบิดก็สิบ่ยาวปานใดครับดินเพิ่นแน่นครับ
แม่นจ้ะ เฮ้ย โอ้ย
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับเสาร์วันนี้ก็มาพอกันกับบ้านกับสาวน้องคือเก่าครับ
พอกันเสาร์วันที่สิบตุลาหกหกเด้อจ้ะ
แมนครับ
วันนี้บ้านสนองพาพี่น้องเขาป่าเนาะหลังจากที่เฮาหยุดไปสองสามมื้อเนาะ
แมน แมนครับ
วันนี้บ้านสนองพาพี่น้องมา วัดป่าอ่องจองห้องไห้เนาะ
แมน
ตำบลไหคาอำเภอบุญทลีจังหวัดอุบลราชธานีเด้อจ้ะ
ครับ
หมายเลขของเฮาขึ้นมาที่คำเต็นเนาะ
แมนครับ
กับลืมไปตามเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้บ้านสนองสิมาเฮ็ดหยังแหน่เนาะ
มันเห็นยังเนาะ
เฮาสิพอเฮ็ดปวกงามๆบ่นะจ้ะ
แมนครับ
เราไปเริ่มไปตามกันเลยจ้าว่าเฮาสองคนสิมาหน่อยมาแล้วไปเนาะ
แมนครับ ไปกันเลยครับ
ไปกันเลยจ้า นี่ดอกเล็กเนาะ
อืม เด็กแห่งมันพ่อครับ
แต่น้องขอโทษขออภัยกับสีเล็บนี่เด้อ <laughs> ไปงานมาเนาะ <laughs> ว่าเป็นเล็บเจียวเด้อจะบ่ออกง่ายเด้อจากการบ่ขูบ่ไปล้างออกเนาะ
อืม นะครับบอกเป็นยัง
เป็นหยังเนาะงามๆเนาะบ้านเนาะ
แม่ โอ้
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วครับ
อุ้ยคือเป็นยังอยู่พะละ
โอ้ย หักไหมหักไหม
เอาคือเป็น
แทงไหมเลี้ยมไหมเลี้ยม
มันมีหมองเขาเลยบาด
ไหมไหม
เอา โอ้ยเจ็บเนาะ
โอ้ยจุ่มยังไงเลยครับ
โยมใหญ่แห้งเนาะ
เอาไว้ขา
ขากับจังขา โอ้ยเป็นไร
โอ้ยกำลังแข้งนะไม้
อืม
งามเลยครับ
นี่
อืม นะ
โอ้ย
เฮ็ดยังไงบาดเพิ่ง
มันคือดินทรายเนาะมันคือทั้งห้องเก็บแถวข้างในแถวอันนั้นเนาะ
อืมนี่ก็ทรายอยู่แต่ว่าทรายคนละแบบ
โอ้ย โอ้ยขาไป
งาม นี่ครับ อืม
โอ้จูใหญ่ครับ
ขาเนาะ ขาใหญ่เฮงเนาะ
นี่จ้ะพุ่นน่ะ
โอ้ยพุ่นน่ะร้อนสุดเลยซะเนาะ
เออสามีละ
อืมงามเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเรียมใหม่ครับ
เอ้ย
อืม ดอกงามแห้งครับ
ดอกงามขาใหญ่แห้งพุ่นน่ะ
นี่
อุ้ย มาแล้วมาแล้ว
พี่พี่ถอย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 
อู้ดอกงามเป็นแล้วน้องเกือบเหยียบ เอาทางนี้ก่อนถึงตัวเนาะ
เอาพี่ก่อนก็ได้ ขาเป็น
ขาใหญ่ดีฮะ
ที่ขาใหญ่ครับ
แต่ว่าบ่ยาวเนาะแต่ว่าขาใหญ่แต่บ่ยาวจ้ะ
แม่น ดิน ดินเป็นดินทรายทรายบ่มันทราย ทรายปนดินล้วนเนาะ
ขาใหญ่แต่บ่ยาว
ขาสั้นๆนี่ครับกำลังเที่ยงกันนี่ นะ
อุ้ย
ดอกนี้
ดึงบ่ได้เลยบ่ล่ะ
นี่ก็เป็นแบบ
โอ้โหแล้วพี่แล้ว โอ้ย งามเลยเนาะ
โอ้ยคำใหญ่เลยครับ
อืม
อืมงามเฮงครับผม
มันสอนให้จูนกันอุ้ย
อืมนะ ขากรอบเฮงเนาะ
นี่ ยังใส่หลวงๆนี่เป็นสีเป็นไงเลยเนาะ
นี่นี่เพิ่นมีหากไม้น้อยหลายนะครับ
หากไม้นั่นจ้ะ
โอ้มันกำลังขึ้นเลย
แต่ว่าก็ พอดีนะนะอุ้ยเอียงนะ
ใส่
อ่ะเรียนอยู่นะ
ใส่เดือน ดอกบานนะครับ บานก็ยังแข็ง ดอกงามอีหลีเนาะ
แม่ ดอกส้มอยู่เนี่ยแต่ว่า เอาอย่างแน่
โอ้ย
นี่ยังกัด
บานนะครับ
เอาแต่ขาไปมาอู้จะมาได้หรอเนาะ
บ่ได้
ทีมซะ
บ่ได้กินแล้ว
อู้ไงจ้ะ
แห้งบ่ได้เลย
เอาอะไรเนี่ย
หากเพิ่นออกก็เงาใหม่หน่อยเนาะ
นี่
แห้งแห้งลงบ่ได้เลย
จึกจึกเลย ขาแต่ใหม่เลย แตกต่างกันกับเก็บอยู่แถวยโสเนาะ
แม่
แถวข้างในนะจ๊ะเก็บมอนแห้งได้จ้ะท่านน่ะ
ตอนนี้เป็นเป็นดินทรายล้วนๆเด้อทราย
เก็บมอนเก็บมอนแห้งจ้ะท่านน่ะ
ทรายหลวมแห้งเลย แข็งงามดีครับ อืม บานทึกจุ่มครับ
บอกไปเรื่อยๆอยู่เนาะโอ้คือประสาทเรา
มี หากใหม่หน่อยเป็นลายเป็น
ก็ไว้เนาะ
ขอไว้ ขอไว้เป็นแบบนี้บาน เห็นบ่ จับเบิ้งเห็นบ่
ว่าดอกบ่ได้เสีย
อืมพออยู่นะครับ อืม จุ่มจุ่มงามครับ
มันก็แข็งๆอยู่เนาะ
แมน
อืมอืม
ปวกอีกเก็บปวก
เห็ดปวกเห็ดปวก อืม
อืม อืมเอาไปอ๋อไปอ๋อ
เฮ้ย โอ้โห โอ้โหนั่นบ่าวลานนะ
นี่ครับ
ขานี่เอาเนาะ โอ้นั่น พี่
อาจจะเบิ่งกล่อง เห็นบ่ดอกหน่อยเดี๋ยวนี้ นี่จุ่ม
ว่ามวยเลยนะ
นะ
มันพอป่ะ
มันพอมูไงยัก
ต้องหาไปอีกเนาะ
กันนิกาพาห้มานอีกแล้ว
เฮ ย อุ้ย ยังบาดเนี่ย อุ้ยมันนี่ ของเพื่อนยังกัน อุ้ยโอ้ ยายายอุ้ยอย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบค่อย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 
อ้อมเลยครับอ้อมเลยนี่
โอ้ยเบิ่งแน่พุ่น
กำลังจุ่มกำลังงามเลย
พุ่น เฮ้ย
เอานี่ครับพี่น้อง
งามเลยครับ
คอยบอกแล้วคอยยืนอยู่ที่นี่เอิญคอยเมาเห็ด
มาแล้วครับมาแล้ว
โอ้
นี่
โอ้มาเห็ดแล้ว
ครับ วันนี้ก็มากับกนิกากับบาวิดเด้อครับวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีอายก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้ย
สวัสดีครับ
มาได้กันครับมื้อนี้
มาทำกันครับวันนี้
สาวนมอยู่ไหนล่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้เห็นบ่
เห็นอยู่จ้ะ
ไอ้ใจเอ๊ะ
โอ้ย โอ้ยไปครับโอ้ย
ยางยางยางตีนเบ้าเนี่ยเด้อ
เห็ดกำลังออกครับ
เห็ดกำลังออกเลย
โอ้ยงามๆเลยครับ
อดหัวแหงกว่า
โอ้ยงามๆเลยครับปานนี้ พุ่นนะ
ดอกอวบดอกใหญ่เนาะ
โอ้ยโจมพุ่นครับ พี่ พุ่นนะ พุ่นนะครับโอ้ยทางพุ่นก็มีอีกครับ
ยังมีอยู่เด้อยังเหลือหลุนหัวกระสุนอยู่เนาะ
ยังบ่เบิด เมนครับยังอีกครับ เอาเอางัดงัดงัดเสียงรถมาแล้ว
โอ้ยมาซะน้องก็สิว่าจะเอา
เสียงรถมาเลย
ของซะน้องเด้อหน่อยๆนึง
บ่แม่นจะได้เสียงรถขึ้นมาครับ
อืม
โอ้ยค่ะ
ฝากเก็บเด้อทั้งบุญเด้อ
โอเคเด้อน้องละ
รู้รัดไว้
โอ้งามเนี่ย
โอ้ย ลัดไว้
อืม
ลัดไว้บ่ฟังเพิ่นว่า โอ้ย งามเลยครับ
เอาเอาไปเบี้ยน้องซะ
พี่ ฮะ
ให้น้องมาเก็บ แม่กัน
ไปไปไปเอาเอามาไว้อีกครับ
งามเลยเนาะพุ่นน่ะโอ้ดอกใหญ่แห้งจ้ะพุ่นน่ะ
โอ้ยครับเบิ่งแน่เพิ่น หัวก็
ค่ะ
กำลังงะๆเลยเนาะ
เนี่ยจ้ะรุ่นหัวกระสุนก็มีเนาะ
แมนครับ โอ้ยเพิ่นเฮ็ดหยังกันเนาะบาดทางพุ่นมึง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  เบาแห้งบ่ได้ครับ
มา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 
ไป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 เก็บของเฮาบาดนี่ พี่ครับพี่ พี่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  ถานกถาเดียวครับโอ้ย
มันกระสุนด้วยจ้ะ
โอ้ย นี่ครับผมโอ้ย
นะจ้ะอุ้ย อุ้ยงามแฮง
งามเลยครับพี่
อุ้ย
พี่กำลังขึ้นอีก ขึ้นบนเบิดเนาะ
มัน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 คือเก่าเนาะ
เมนครับ เอา เฮ้ยหัวกระสุนครับ
หาบ่ยากเรื่องเดียวเนาะ
เบิ่งเบิ่งลองเบิ่งหากไปหน่อยเป็นหลายเนาะ
นี่ น่ะที่บ่ยากเนาะ
หาเบิ่งก็สิบ่ยากปานใดครับดินเพิ่นแน่นครับ
แม่นจ้ะ เฮ้ย โอ้ย
อืม
มาวิดว่าเฮ็ดอุบลน่ะมันเฮ็ดอูหลาง คิดได้ โอ้งัดยากยังได้จ้ะพี่น้อง อืม อืม ฝากมาเด้อ อาน้องทำธุระอยู่จ้า
อาน้องเขาห้องน้ำอยู่ <laughs> อยู่ข้างทางเลยเด้อครับ
ปิดทางเลยแล้วนี่ เขามาเรียกข้างทางนะบ่าวนะ
<laughs>
นี่
งามไหมครับไปครับไปหาอีกครับ
เอาเอาอีกเอาอีกเอาอีกโอ้ขาคน
ออกยายไปเลยเนาะ
นี่จ้ะ
หมู่เดียวกันเลยครับแต่ว่าคน
โอ้มาแล้ว
แต่ว่าคนย้ายไปครับ หืม งามเลย ดอกนี้ก็เป็นนี่สิ
นี่
คือหมวกเทวดาดิ
อันนี้เห็นจากหมวกเทวดา
โอ้ยเบิ่ง
เคยเห็นอยู่
เบิ่งในหนัง
แต่เป็นยังหน่อย
แม่น
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยววะ
เฮ้ยแบบนี้ละหมวกมันแหลมแบบ สนองนางกำลังทำความสะอาดขาเห็ดครับ
ถึงเมื่อบานแล้วเนาะ
แมนครับเห็ดเท่ากับได้แกงไงอยู่แล้วเนาะ
หลายเติบอยู่เด้อจ้ะ
แมนครับ
มันเห็ดปัวคือเก่าอยู่เนาะ
แมนเห็ดปวกดอกงามๆเลยครับวันนี้
ดอกใหญ่แห้งเนาะ
นักแมนเพิ่นสิออกนักแมนเพิ่นเบิด
<laughs> เดาบ่ถือเลยมา
<laughs> เดาบ่ถึงเลยครับม่วนบานกับบานม่วนจุ่มกับจุ่มครับกำลังแท่งน้ำไว้ก็มี
มีลายหล่นเนาะ
แมน
นี่ขาเพิ่นอู้สนุกอ่อนสอนเนี่ยพุ่นน่ะ
แต่ว่าดอกเห็ดงามแฮงเนาะ
นี่จ้ะ
ดอกจุ่มใหญ่ครับ
อิ้ว
มาพี่เด้อเมื่อก่อนเด้อ
โอ้
<laughs> ผู้หนึ่งยังอยู่ในป่า
เอิ้นยังอยู่หมอเก่าอยู่
อืม นี่จ้ะอู้งามแฮง
แม่นโอ้ย
ดอกเห็ดมันน้ำปูนแห้งจ้ะ
ขากรอบๆเลยครับคุณ
น่ะ
มองขายาวก็ยาวครับ ถ้าเพิ่นบ่เป็นดินทรายคือโซนทั้งเครื่องในทั้งนั้นเนาะ
นี่จ้ะ
หมองมีแต่ทองก็มี
แม่น
<laughs> อุ้ย
มาสิบ่หมานครับมื้อนี้หมานที่เก่าครับ
น่ะ ถ้าเกียงแสบข้างนอกมาแล้วเนาะหวานจุ้ยๆ
แม่น
โอ้ จูมไป มื้ออื่นเขาจังว่ากันไหมเนาะ
แม่นครับ
สิไปแนวไหนเนาะจ้ะ วันนี้พ่อซะก่อนเนาะนั่งขูดขาเห็ดซ่อมเหี้ยแล้วก็สิเดะ กลับบ้านแล้วจ้ะ
มืออื่นต่างๆรักไหม
นี่ ฉันมีเงินเติมน้ำมันบ่
ไม่มีเงินเติมมัน
เอาเฮ็ดหมูนี่ไปขาย
เห็นมันไกลมา
ประมูลประมูล
<laughs> ประมูล
ผู้ใดนอที่ซอย
ได้ค่าน้ำมัน
ผู้ใดนอที่ซอยประมูล
มูลค่าบ่
เสียงหมาอยู่วัดพ่อเห่า เลย
ดอกมันงามครับ
พี่น้องเขาก็มาหาหลายครับมื้อนี้ ไปเที่ยวสนุก ทำความสะอาดเฮ็ดก่อนครับ ครับเดี๋ยวเวลาพาพี่พาน้องมาบ้านนะครับ ย่างไปหารถแล้ว งานสาวน้องก็นั่งขูดขาเฮ็ดอยู่ เศร้าเมื่อยถาครับเงินบาลานก็ลุกมาหาเห็ดเลาะถาแถวเอาแม่แม่เนี่ย ข้างๆนี่ครับเอาไปเบิ่ง เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งยอดเห็ดที่เราได้เข้ามันมันนี้กับสาวน้องครับ กลับบ้านแล้ว นี่พี่น้องมาหาเห็ดหลายครับมันนี้ ผู้หมานผู้บ่อครับ แต่ว่าก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับขยันย่างแน่ ครับนี่ยอดเห็ดที่เราได้หามันมานี่ครับ
มันเห็ดปวกอยู่เนาะมาลานเนาะ
แมนครับ
เอาพออยู่สองหมู่อยู่เด้อจ้ะกำลังงามๆเนาะ
แมน
เอาเก็บกันกับน้องแปงกันในการ Chanel เนาะแบ่งกันเก็บแล้วแต่น้องเห็นแต่น้องก็เอื่นเอื่อยเนาะ
ครับ แมน ครับก็ได้แกงใหญ่อยู่เนาะเห็ดปวกเฮาครับ
ทาง แมนจ้ะ ถือว่าหมานอยู่เนาะจะดอกอวบๆขาวๆนะจ้ะ
แมนครับ
วันนี้พี่การต้องเฮาอยู่ที่สำนักสงฆ์น้องจองห้องไห้เด้อจ้ะตำบลไหคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า
แมนครับ ครับชื่นชอบคลิปนี้จังไรกับฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บาลานน้ำแน่ กดกระดิ่งเพื่อจะรับคลิปใหม่จากบาลานครับ
จ้าบาลังสนองก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกๆคอมเมนต์ทุกการติดตามรับชมจ้าขอบคุณความรักความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาให้หลายๆเด้อจ้ะ ก็จังพอกันคลิปใหม่จ้าคลิปนี้บาลังสนองลาไปก่อนจ้า
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ